วันนี้ต้องหล่อเท่พิเศษนะครับเพราะว่าเราในนัดสาวๆน่ารักน่ารักไว้แปดชีวิตนะครับผมน่ารักมากต้องขอบคุณพี่หมอยูด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นน้องๆนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์จะมาร่วมทำกิจกรรมเล่นกีฬาสีกันบนเรือนะแล้ววันนี้พี่ได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษไอดอลของพี่มีความหื่นกามเล็กน้อย เอฟ ซี น่าชอบอยู่พี่ดิวครับก็จะเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักกันบนเรือยอชต์ที่พัทยาสำหรับตอนนี้ขออนุญาตไปเจอสาวๆที่น่ารักทำกิจกรรมที่น่ารักน่ารักบนเรือก่อนนะครับทุกคน
เหยียบได้เลยครับนั่งบนตักก็ได้ครับ
นี่ คม
ไม่ไม่ไม่ต้องขอโทษครับผม
คม
ผม
ต้านทานไม่ไหวจริง
ทุกคนเลยนะ
มันต้านทานโอ้ย
ผมอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยผมอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
นี่
เช็คเงินสดอยู่นะครับ
เย้ โอ้ไม่น่าทำไมแต่ผู้หญิงอย่างเดียว
ก็ว่ากูก็ว่าอยู่
เอ๊ะ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พี่ภูมิครับเสร็จหรือยังครับเดี๋ยวเราต้องไปพัทยาแล้วนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อุ้ยอะไร
พี่ทำอะไร
แปรงฟันอยู่ครับ
ทำไมทำไมมาท่าอะไรพี่
ลูกผู้ชายสมัยนี้อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับผมผมกำลังโกนครับโกนครับ รอบนี้ผมกำลังจะไปลงเรือครับผมก็เลยเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองครับเป็นลูกผู้ชายสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องซกมกมอมแมมตลอดเวลานะครับผมสามารถที่จะเสริมความมั่นใจได้ไปแบบว่าไข่เนียนๆครับกับไข่กรูมิงครับอันนี้ก็เป็นเครื่องโกนเรียกว่าสำนักงานใหญ่ของเราพี่ก็ใช้มานานแล้วถ้าก็จำได้อยู่นะตอนนั้นน้องรถถังมาที่บ้านผมก็โกนผมครับผม
แค่นัดเจอถึงขั้นต้องโกน
คือเวลาเราแบบว่าไปทะเลทำกิจกรรมข้างนอกเงี้ยมันจะได้ไม่แบบเหนอะหนะน่ารำคาญเล็มๆมันออกไปหน่อยมันจะได้แบบสบายตัวเสริมความมั่นใจให้กับเราอันนี้เป็นอันที่พี่เลือกใช้นะครับผมอันนี้คือสุดยอดไปเลยยอดขายเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับยุคสมัยที่เก็บสำนักงานใหญ่ไว้ไม่เหลือแล้วนะครับทั่วโลกก็ไปทางแบบทางเรียบร้อย skinhead ครับ แนะนำนะครับผมไข่กรูมิงแล้วเพื่อเสริมความมั่นใจอีกวันนี้พี่มีตัวช่วยนี้ด้วยครับไข่ cleanser ครับอันนี้ก็คือน้ำยาล้างน้องชายครับผมตัวนี้ก็คือ Product ตัวใหม่เลยจากค่ายเดียวกันไข่กรูมิงเดี๋ยวจะล้างให้ดูไหมครับมีไข่ไหมครับ มีไข่ยืมไหมครับ นี่คือไข่ cleanser นะทุกคนอันนี้พี่ใช้จริงเลยนะครับนานๆที่นานๆทีเราจะเจอ Product ที่เจาะเน้นสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะตรงตัวนี้เลยครับสำหรับไข่เราเลยลดกลิ่นอับได้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็ลดความไข่เหนียวระหว่างวันคือเราจะรู้สึกสบายตัวตลอดเวลานะครับสามารถนำมาล้างตัวได้นะครับถูจักแร้ได้เลยทุกคนเพราะว่าทดสอบแล้วนะครับดับกลิ่นได้สนิทแล้วนานมากจริงๆทั้งวันไม่ต้องกลัวเรื่องความแสบหรือระคายเคืองนะครับ Product ของเราเนี่ยผ่านการทดลองจากแพทย์ผิวหนังมาแล้วกลิ่นดีมากกลิ่นหอมสะอาดไม่ฉุนเลยรู้สึกว่าเป็นผู้ชายสะอาดขึ้นมาทันทีเขาจะมีทั้งหมดสองกลิ่นนะครับ relaxing warm คือกลิ่น woody spa spa หน่อยใช้ตอนเหนื่อยหรือว่าตอนที่เราอยากผ่อนคลายแต่กลิ่นเนี้ยพี่ชอบมาก refreshing cool เป็นกลิ่นสปอร์ต เย็นนิดๆใช้ตอนร้อนๆแล้วก็อยากสดชื่นนะครับทุกคนต้องลองจัดไข่คลีนเซอร์ครับให้น้องชายของเราเนี่ยหอมสะอาดลดกลิ่นอับได้ทุกวันเสริมความมั่นใจกับคุณผู้ชายอย่างเรา โคตรหล่อโคตรเท่ครับผู้ชมครับ วันนี้ต้องหล่อเท่พิเศษนะครับเพราะว่าเราในนัดสาวๆน่ารักน่ารักไปแปดชีวิตนะครับผมน่ารักมากต้องขอบคุณพี่หมอยูด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นน้องๆนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์จะมาร่วมทำกิจกรรมเล่นกีฬาสีกันบนเรือนะแล้ววันนี้พี่ได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษไอดอลของพี่มีความหื่นกามเล็กน้อย เอฟ ซี น่าชอบอยู่พี่ดิวครับก็จะเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักกันบนเรือยอชต์ที่พัทยาก่อนไปในวันนี้ต้องขอบคุณ Sponsor ที่น่ารักของรายการเราด้วยนะครับนี่ก็คือไข่คลีนเซอร์กับไข่กรูมมิ่งช่วงนี้โปรโคตรแรงนะครับ สิบจุดสิบ ไข่คลีนเซอร์ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับส่วนไข่กรูมมิ่งของเราตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทหรือจะจับแพ็คคู่ก็ได้นะครับทั้งไข่คลีนเซอร์และไข่กรูมมิ่งสองอันบวกกันเหลือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทเป็นผู้ชายสมัยนี้ต้องรู้จักดูแลตัวเองนะครับปักตะกร้าตรงนี้กดตะกร้าเลยครับทุกคนโปรแรงจริงๆสำหรับตอนนี้ขออนุญาตไปเจอสาวๆที่น่ารักทำกิจกรรมที่น่ารักน่ารักบนเรือก่อนนะครับทุกคน
และนี่ใช่ไหมครับ ในสิ่งที่ทุกคนต้องการ
ผมต้องเปิดดีจัง
สวัสดีครับทุกคน เออทำไม energy ดูแบบว่าเหมือนยังยังติดลมมาจากเมื่อวานหรือยังไงครับหรือยังไงครับแต่ละคนใส่แว่นกันหมดแล้ว
ใส่แว่นต้องใส่แว่นอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆแนะนำตัวหน่อยดีกว่ามา
มุกค่ะ
โสด
โสด
เออ เอาเอา
วันไมค่ะโสดค่ะ
เออ
ลิลลี่ค่ะโสดค่ะ
เออ
นุ่นค่ะโสดค่ะ โซดาค่ะโสด
อ้าว
โสดสนิทบ้างไม่สนิทบ้าง อันนี้โสดแบบไม่สนิท อันนี้อันนี้โสดสนิท
เออรู้ไหมว่าจะไปทำอะไรบ้าง
รู้ว่าเมาแน่
เอออันนี้อันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์ ไม่ยากวันนี้คือเตรียมพร้อมให้ดีเราจะเล่นกีฬาสีกันบนเรือ เงินรางวัลอยู่ที่ประมาณสักสี่แสน ล้าน
ล้านกีบดองดอง
ใช่ครับดอง
กำลังร้อนเงินอยู่พอดีเลย
ใครคอแข็งสุดครับตรงนี้
มันแบบเป๊ก
เฮ้ย ข้างหลังนี่คือแบบ energy จริงๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครน็อกก่อนวันนี้
อาจจะยังนะ
เออโอเคเดินทางครับอีกสองชั่วโมงทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันครับ
เค เอช เค Shoes วางขายแล้วในบิ๊กซีสาขาใหญ่ทั่วประเทศ
นี่ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมกับภารกิจการว่ายข้ามเกาะใช่ไหมครับว่ายน้ำ
อาจจะยังนะ
อ๋ออาจจะ อาจจะยังอาจจะยัง
เอานี่ครับ อันนี้คือหมอยูนะเป็นหมอน้ำดี
ใช่
สวัสดีครับผมไม่เจอนาน
น้ำเยอะด้วย
น้ำเยอะด้วย
หมอยูแนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้มีแขกพิเศษนะมา
เฮ้ย
นี่นี่เป็นแชมเปี้ยนนะใช่ไหม
อ่า
เฮ้ย
โอ้โหน้องน้องเย็น
อ๋อใช่ใช่ดีเจดาโก้นะครับ ชื่อดัง แล้วก็คนนี้อ่า
This is producer. He's a producer, sound engineer, also D J.
Producer ใช่ เชิญดีเจมาจากต่างประเทศ แต่ว่าเราลืมหยิบเครื่องเล่นดีเจมาเข้า
จริงปะเนี่ย
เราเอาดีเจระดับโลกมาแต่เรา
อันนี้
ลืมหยิบเครื่องเล่นดีเจมาครับผม
follow เท่าไหร่ล้านสี่เอามา
turntable ไม่มีครับ
ไม่มีมิกเซอร์มี turntable
ไม่มีมิกเซอร์
บินแบบเกาหลี
กูจะบ้าตาย ถ้าเกิดว่าก่อนขึ้นเรือเราแวะไปที่เรือเขานะเขามีเตรียมของขวัญมาให้ทุกคน
อ่า
เซอร์ไพรส์
เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหรอครับ
คุณดิวตอนแรกกะว่าจะให้เขาไปเซอร์ไพรส์กลางทะเลแต่บอกเออพี่แบบผมขอเชิญนะผมเตรียมของขวัญมาให้ทุกคนก่อนขึ้นเรือ ก็เลยไม่รู้จะพูดไงเลย
เป็นของขวัญจากพี่ดิวก็
ก็บอกว่าแบบเออ
อ๋อนึกนึกไปอย่างอื่นแล้วเห็นแกลงรูป
พี่ต้มกำลังแก้สถานการณ์อยู่ไม่ไม่รู้เป็นไงพี่ต้มนานไหม
ร้านที่มีเขามีให้เช่าอะวันนี้เขาปิดพอดี
โอ้โห
หรือเราไปชิลบนเรือก่อนไหม
ได้ได้ไปนั่งชิลบนเรือก่อนระหว่างรอ
แล้วก็รอ
โอ้โห งามไส้ เอาดีเจระดับโลกมา เสือกลืมเอาเครื่องเล่นดีเจมาคุณผู้ชม อยากเอามือตบหัวตัวเองสักสามที แล้วสาวๆแต่ละคนโคตรน่ารักละมุนละไม งามโบ๊ะก็เดี๋ยวเราจะเชิญสาวๆขึ้นมาอยู่บนเรือก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็จะให้พี่ส้มช่วยแก้สถานการณ์ โอ้โหโคตรฟิน
ใครจะรู้ว่าเราจะสามารถขนดีเจ น่าจะง่ายกว่าการขนสาวๆมานะพี่ <laughs> ผมว่านะขนดีเจน่าจะไม่ยากเท่าขนสาวๆมา
เริ่มต้นมาก็กระตุกกระตัก
อ๋อกระตุก
กระตุกกระเตงแล้ว
ไปไม่ค่อยถูกแล้ว
เอาตรงนะพี่แม่งหน้าจืดเลยผมว่าเฮ้ยกูจะเอาหน้าไว้ที่ไหนวะสุดท้ายเอาไว้ที่เดิมนี้
ป่า let's go ทุกคน ตื่นเต้นสุดแล้วนี่นี่เลย
ไม่ใช่มุกเลยจริงๆ แต่แค่แบบแอบดีใจแบบ
เออ
ได้แล้ว
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
นี่ก็ใส่รองเท้า taste ดีนะครับ นี่เขาแบบเขาเรียกว่าถือว่าเป็นคน taste ดีกันทุกคนนะครับเนี่ย โอ้โห taste ดีกันคนนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด
นี่รองเท้าคล็อกสวยมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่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 
เอ้ยเฮ้ยพี่นัดกันมาป่ะครับเนี่ย
ดี
ขอโทษ
ขอบคุณนะครับ
โอ้เล่นสักกูอายเลย
อันนี้ไม่ได้อันนี้
เล่นสักกูอายเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ครับผม
โดนไล่ออกปะเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวเราขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ซี อี โอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ You speak Thai? พูดไทยพูดได้
ได้ได้ได้เขาพูดได้ได้
อ๋อแล้วพูดพูดอังกฤษได้ไหม
พูดหน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ภาษาอังกฤษได้สีเหลือง
Yellow ไม่ใช่
สีเหลือง yellow หลังหกโมงเย็น
ฮะเย็นแล้ว เริ่ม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 แล้วเริ่มแล้วค่อยๆ
เก่ามุกเก่ามุกเก่า ข้ามข้ามเล่นข้ามเล่นมุกหน้าเลย
เอาเริ่มเอาละกูเห็น star ละ
สี่คูณร้อยหรือเปล่าพี่
สี่คูณร้อยสี่คูณร้อยมาอยู่
โดยเฉพาะน้องอีกคนนึงที่
ไอ้เหี้ยสักพักสะดุดเหี้ยเครื่องดีเจตกแตก
อ้วนอะ
กดดันอยู่เพราะว่าเราต้องออกตั้งแต่สองโมงนี่เกือบสี่โมงแล้วออก
สามโมงแล้ว
นี่โอ้โหสามโมงครึ่งแล้วอ่ะ
กว่า กว่าเล่นไปถึงปากนี้สี่โมงไปถึงนู่นต้องกลับบ้านทันทีเพราะ ลืม turntable
เฮ้ยมายัง ไหนวะไหนวะ อ๋อมีกระเป๋ามีกระเป๋าอยู่
เออมาแล้วว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ความหวังของเราความหวังของเรา
ความหวังของหมู่บ้าน
โอ้โหความหวังหมู่บ้าน
ตามมาหน่อย
อิงจริง
เย้ ในที่สุดโอ้
ดี เจ Turntable is here.
อ๋อ
เย้
Okay, let's go.
เย้อยู่ ตื้อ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 
ที่เอามาให้ดู
ตื้อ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 
We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะครามน้อยนะครับเผื่อได้แบบเล่นน้ำทะเลหน่อยๆชายหาดนิดๆนะครับบรรยากาศสวยมากเช่นเคยนะครับขอบคุณ Ocean Yachting นะครับใครที่อยากมาเที่ยวแบบนี้เนี่ยคือออกมาทั้งวันเลยสามารถแบบว่า join trip กันได้ก่อนหน้าเนี่ยคือเราต้องเหมาเรือใช่ไหมแต่ตอนนี้คือมากันทั้งวันเนี่ยหัวละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วมาไปได้สนุกตรงที่ว่าเราไม่ได้มากับเพื่อนกลุ่มเดิมๆตลอดเรามาปุ๊บก็เจอคนใหม่ๆเผื่อเจอหนุ่มๆเจอสาวๆน่ารักน่ารัก join trip กันไม่แพงสนุกมากบรรยากาศโคตรดีเชื่อพี่ว่าสุดยอดแล้วใกล้ๆกรุงเทพเลยชั่วโมงครึ่งพัทยาแค่นี้แหละเดี๋ยวดูน้ำทะเลได้เหมือนมาลดีฟเลยแล้วเดี๋ยวเรามาถามสาวๆด้วยนะครับเขาชอบสุภาพบุรุษแบบไหนแบบที่มีเก็บสำนักงานย่อยเอาไว้ไหมหรือให้คนสำนักงานย่อยทิ้งชอบผู้ชายที่ดูแลตัวเองไหมเดี๋ยวเรามาถามคำถามกันนะครับผม ไป
난 이십이 세기 범상치 않은 Korean Nine on the scene, you'll be watching how I do it. When I pull up on the street, stay flexing with no care. They be getting on their knees, bowing down to make it fair like
느낌 자체가 달라. Check my feet, check my grip, check my wrist, yeah. 내 태도는 ice cold. 감당 못해 feeling 직진해 all day. Man, I keep it sleek. 그 태도가 날 설명해. 그저 앞만 보고 달려. 피할 곳 없어 그냥 부딪혀.
뒤에서 씹어대는 게 너희들 특기 발이 떨려. 그럼 언제든지 call me.
Guest เรามาแล้วครับ guest เรามาแล้วครับ <laughs> Surprise guest ครับ surprise guest เดี๋ยวปาร์ตี้กันพี่เดียว <laughs> อลังการเหลือเกิน
เฮ้ย ขับโคตรเร็วพี่เหมือนเฟอร์รารี่อะแท็กซี่อะ
ไอดอลผมอีกทีนึงครับผมเห็นแต่ละโพสต์ไหมครับผมแม่งเรื่องมากนะเดี๋ยวกูแม่งเอาเมียถมบ้านแม่งเลยมันจะสู้กูได้ไงกูตื่นมากูใช้เงินแล้วก็ โนหนึ่งโนหนึ่ง
โนหนึ่งโน
โนหนึ่งโนหนึ่ง
นี่คือเรานั่งแท็กซี่แล้วเขาขับเฟอร์รารี่มาตาม
โนหนึ่งเรื่องของความรวยเหรออ๋อเรื่องความ
น่ารักน่ารักเป็น เอฟ ซี ผมผมซื้อหนังสือมาด้วย
เอาเหรอ
อ่าชีวิตนอกกรอบ
เอาคุณไปซื้อหนังสือเขามาด้วยเหรอ
ใช่
ตัวจริงนี่ตัวจริง
ตัวจริง
ตอนนี้มีคนอยากขึ้นเรือครับเนี่ยครับไปดูครับผมโอ้มันสามารถขยับไปอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ขยับใกล้จัด
มันเป็นคณะกรรมการไหมพี่โอเคโอ้โหสไลด์อย่างนี้ได้เลยโอ้โห เกินรบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนิดนึงนะครับผม ค้าปลาสวยงามขนาดนี้เลยเหรอครับแซวครับแซวก็ไปติดตามได้หนังสือของพี่ดิวก็คือคิดนอกกรอบนะครับเป็นเรื่อง investment มาเดี๋ยวพี่ดิว เดี๋ยว
ไม่ครับเขาไม่มองทางพี่เลยครับ
เดี๋ยวขอแข่งขันแป๊บนึงพี่ดิวขอแข่งขันแป๊บนึงเป็นกรรมการไหมพี่มาเป็นกรรมการไหม
เปล่าผมเป็นผู้ชม
โอเคโอเคผมพี่ดิววันนี้เตรียมมีของขวัญมาให้น้องๆด้วยรอตรงนี้ใช่ไหมพี่
ขอถอดเสื้อแป๊บนึง
โอ้ย ถอดเสื้อนะ
People from all walks of life on the train like
นี่
Talk about the marriages that's going wrong.
โอเค
ขอต้อนรับสาวๆเข้าสู่ Ocean Yachting นะครับผม
วันนี้ดีใจมากที่มีอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมรายการกับเรา
ใช่ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากสาวๆอินฟลูเอนเซอร์สวยๆทั้งหมดแปดคนนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะเป็นเกมกีฬาสีเล็กๆครับสักสามเกม
งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยเอาเอาไม่ใช่
มึงเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อโทษโทษ
เป็นคณะกรรมการซึ่งทุกเกมเราก็จะเป็นเกมน่ารักน่ารักแหละแล้วก็มีเงินรางวัลให้เล็กๆน้อยๆนะครับผม
ห้าแสนบาท
ใช่ครับผมเฮ้ย
รับจากพี่ภูมิได้เลยนะ
ห้าแสนเลยเหรอ เอ้าเกมแรกของเราเดี๋ยวให้ game master อธิบายก่อนเพราะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นไงอ่ะพี่ส้ม
เพราะว่าพี่ภูมิไม่ได้ฟังบีฟ
ทีมละสี่คนเน้นหาเขาเรียกว่าลูกทีมที่มีความบึกบึนสามารถทำให้ลูกโป่งแตกได้อ่ะเกมแรก ห้าพัน ก่อนเลยอ่ะเกมแรก ห้าพัน ก่อนเลยอ่า
warm warm ไป warm warm ไป โอเคทุกคน ทุกคนครับ
ว่ากูควรไปกับอีโซ
อุ้ย
กัด
อะไรเนี่ย
กัดเฮ้ยอะไรแตกโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วสาม สองหนึ่งเริ่มครับ เบียดครับเบียดครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแตกไปแล้วหนึ่งลูก เอาละครับ เดี๋ยวถ้ามันแตกยากเราจะเปลี่ยนกติกามาใช้มือได้นะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับสามสองใช้ใช้มือได้ครับใช้มือได้ครับใช้มือได้ครับ ใช้มือได้ครับ
เออ
ใช้มือได้ครับ
เออ
สูสีครับตอนนี้คะแนนสูสีครับ
เอ้ย
ใช้มือได้ครับสีม่วงระวังครับสีม่วงเหลือน้อยแล้วครับ
เอ้ย เอ้ย
สีส้มเหลืออีกสามครับสีส้มเหลือครับสีส้มเหลืออีกสองครับ
เอ้ย เอ้ย
ใกล้เคียงครับ
เอ้ย
สองเท่าครับสองเท่า สองเท่าสองเท่าสองเท่า
เอ้
โยนครับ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 
ย
โยนครับ โอเค ทีมที่ชนะทีมแรก
สีม่ว
ทีมสีม่ว
ง
ง ห้าพันบาท
เออ
ขอบคุณครับ โอเคครับเกมต่อไปของเราอันนี้เป็นเกมที่เน้นสติปัญญาครับผม หงอยเลยบอกสติปัญญาเงียบเลย ทีมที่ทำเวลาได้ดีกว่ารับเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับ เชิญทีมแรกครับพร้อมไหมขอให้คุณโชคดี เริ่มครับ
เริ่ม
อ่าไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ถูก
ศูนย์ครับ
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ
ยังไม่ถูกครับ หนึ่งแต้มเท่าเดิม
หนึ่งแต้มอยู่ครับ
หนึ่ง
สองแต้มครับ
สอง
สามแต้มครับ
เฮ้ย
แปลว่าโค้กอันนี้ใช่
สี่แต้มครับ ผ่านไปห้าสิบวินาที สี่แต้มครับ
ไม่ใช่ ไม่รู้ลองลองลอง
ห้าแต้มครับ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
อันนี้ถูก
คู่สุดท้ายแล้วครับ
สองอันนี้ป่ะสองอันนี้ยังวะสองอันนี้สองอันนี้ป่ะ
อ้าวเหลือสี่แต้ม
สี่แต้มครับ
เอากลับไปเอากลับไปเอากลับไปโอ้กลับเลย
ห้าแต้มครับ
อะไรวะ
มันมีอยู่คู่เดียวครับตอนนี้มีคู่เดียวต้องสลับกัน
อันนี้กันหนีป่ะ
มีอยู่คู่เดียวครับ
อ่ะ
คู่เดียวครับ
อ่ะ
ถูกต้องครับ มาดูเลยครับ
อ่ะกี่นา
เวลายังไม่บอกดีกว่า เวลาดีมากๆอ่าเดี๋ยวขออนุญาตสลับนะครับ
โอเคครับสาวๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีไป ศูนย์อยู่ครับ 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 เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ครับมันหนึ่งมันหนึ่ง
สองครับ เร็วครับเร็วครับเร็วครับสองแล้วครับสองแล้วครับสองครับสองครับ
เออเออเออ
สามเร็วครับเร็วครับมีเวลามีเวลามีเวลา
อันนี้อันนี้สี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 นี้
สี่ เฮ้ยห้าแล้วห้าแล้ว
ใช่เหรอเออห้าแล้ว
ห้าแล้วขาดอีกคู่เดียวครับ
ขาดคู่เดียว
เร็วมีเวลาตอนนี้ทันอยู่ขาดอีกคู่เดียว ขาดอีกคู่เดียวมีเวลาอยู่ไม่ได้
เอาใหม่
ถูกต้อง มันก็เฉียดฉิวอยู่ครับเฉียดฉิวอยู่นับตังค์ก่อนนับตังค์ก่อนนับตังค์ก่อนโอเคครับทีมที่หนึ่งทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีนะครับ ส่วนทีมที่สองทำเวลาไปได้สองชั่วโมงครึ่งครับผมสองนาทีสิบสี่วินาทีทีมหนึ่งชนะครับ โอเคเก่งมากเดี๋ยว เกมสุดท้ายไปได้ที่โรงแรมด้วย เวลาเราน้อยอยากให้ปาร์ตี้อยากให้สนุกกัน โอเคทุกคนสนุกครับสนุกครับ
Never really thought it through, but I won't stop searching for you.
เติมเหล้าแล้วครับ energy มันจะไม่ออกครับ
Leaves are turning.
อันนี้คือรางวัลของผู้ชนะใช่ไหมครับที่จะได้ไปขึ้นเรือลำนู้น
ไม่รู้ว่าเป็นรางวัลหรือการลงโทษครับ ไม่เป็นไอดอลครับไอดอล
ไอดอล
เพื่อนที่แสนน่ารักอุตส่าห์มาเยี่ยมเราคงคิดถึงเราแหละ
มาหาเราแน่นอนพี่เชื่อผมดิยังไงพี่เขามาหาพวกผมอยู่แล้ว
ตอนแรกจะไปอีกเกาะหนึ่งพอเขาส่องเข้ามาปุ๊บมาทางนี้ก็ได้ สวัสดีครับพี่เดียพี่จ๋า
สวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับพี่ครับพี่ครับ ผู้ชายห้ามเข้า
ผู้ชายห้ามเข้า
ผู้ชายห้ามขึ้นใช่ไหมพี่
เลยกับตันหลบเลยไม่เกี่ยวข้องเลยนะ
อ้าวครับขออนุญาตขออนุญาต สุภาพบุรุษจริงๆครับ
โอ้ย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 
ตายตายตาย
มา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นี่ป้าเป็นพี่ภูมิปึ๊บ
ตัวมัน
ปึ๊บ
ตัวมัน
เหยียบได้เลยครับนั่งบน
นี่ คมคม
ไม่ไม่ไม่ครับผมผม อ๋อเชิญเชิญเชิญ เชิญเลยครับ
ตะกี้บอกว่าผู้ชายห้ามขึ้น พอผู้หญิงมาเชิญเลย
จัง
ที่ขายนะครับหรือว่า
ให้ให้เลยให้เลยให้เลยแล้วในนี้ในนี้ในนี้
ถ้าผู้ชายซื้อผู้ชายซื้อ
เอาคนละตัวนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับทุกคนครับสองร้อยห้าสิบ
ผู้ชายไม่มีไซส์ครับ
ขอบคุณครับ
น้องน้องคนนี้นี่คือแบบว่า น้องคนนี้นี่คือแบบว่า
ต้านทานไม่ไหวจริง มันต้านทานโอ้ย
ผมอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยผมอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่งั้นหนูขอถ่ายก่อนด้วยได้ไหม
ได้เลย ในนี้มันจะมีมันจะมีอยู่ห่อหนึ่งที่มีเช็คเงินสดอยู่นะครับ
เย้ โอ้ไม่น่าทำไมแต่ผู้หญิงอย่างเดียว
ว่ากูว่าอยู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ดิวป้อนน้องๆคนละเครื่องดื่มสักหน่อยหวานเจี๊ยบสักหน่อยนะครับเดี๋ยวขอรบกวนนะครับผมรู้ว่าพี่
ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
อ่า
โทษนะครับ
อ่า
Oh my god ไม่หมด
ปึ๊บทีเดียวงี้ใหม่ใหม่ใหม่
อ่า
I don't do solo, you be Yoko, I'll be Ono. I don't wanna live in mono, say I remedy my phone. We can party down in Soho, gets me up when I am Lolo. I say Marco, you say Polo, nice. Solo, solo.
โอเคทุกคนโอ้โหวันนี้ สุขกันมากเลยว่าเสียดายแบบเวลาเราไม่ได้เยอะตอนนี้กลับมาที่ที่พักนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นเกมสุดท้ายกันทีม A กับทีม B เนี่ยแพ้ชนะกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ขอพี่แบบว่าไปทำไปตัวให้สดชื่นทั้งนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นเกมสุดท้ายครับดูด้วยวันนี้ทีมไหนจะเป็น winner ครับ
เดี๋ยวรีบอาบน้ำท่านี้นะครับข้างล่างตอนนี้เดือดมากสาวๆตอนนี้ก็กำลังสนุกเลยครับต้องรีบเล่นเกมต่อเรานี้มีตัวช่วยด้วยนะครับหลังที่ลงเรือมาทั้งวันมันเหนอะตัวเหนอะไข่ครับนี่คือไข่ cleanser นั่นเองนะครับผมจะได้แบบล้างตัวแล้วล้างน้องชายสักหน่อยมันจะได้หายเหนอะหอมสดชื่นไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์หลุดมาติดจมูกสาวๆเขาอย่าลืมนะครับ สิบจุดสิบ มีโปรแรงด้วยรีบกดนะครับสำหรับท่านชายทั้งหลายโอเครีบอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเจอข้างล่างครับทุกคน
โอเคตอนนี้คือสดชื่น fresh fresh แล้วครับเกมสุดท้ายครับน้องๆอินฟลูเอนเซอร์อุตส่าห์มาอยู่กับเราก็อยากจะเล่นเกมสนุกสนานแล้วก็ให้รางวัลน้องๆนิดนึงตอนนี้คือกำลังซ้อมกันอยู่มา โอเคครับก็คือทีละคนทีละคนทีละคนไม่ต้องรีบชิวๆสามใบเดี๋ยวเรามีเวลาสองนาทีนะครับปึ๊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 บไปครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออต้องยืนครับต้องยืน ฮึบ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 ไปมุ้งเว้ย ไอ้ อ้าว แบงค์แรกแบงค์แรกมานี่แบงค์แรกนี่อ้าว ถือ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  อ่ะคุณทำอะไรครับ ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยครับ วางครับอ่า เออ เฮ้ยไอ้ ยังมีเวลาถ้าคุณทำถ้าคุณทำได้คุณจะแย่งมาถ้าคุณทำได้คุณแย่งมา เอ้ยแย่งมาแย่งมา แย่งมา แย่งมาเออถ้าคุณทำได้ชนะเลยชนะเลย โอ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวต่อเป็นห้าทีห้าที ทำได้แล้วเนี่ย ทำได้แล้วเนี่ย เอ้ยแย่งไปแย่งไปแย่งไป อ้าว เอ้ย อ่าโอ้ยเราต่อเวลาต่อเวลาเอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ โอ้ย โอ้ย โอ้ยต่อเวลาต่อเวลาต่อเวลาอีกสองนาที เฮ้ย เอาครับเราไปโอ้ดีกว่า ผมว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมเราไปดีกว่า โอเคครับผมครับครับครับ ปิดเพลงปาร์ตี้ครับผม สุดท้ายแล้ว ไอ้เจ้าอยากให้น้องให้น้องให้น้อง
อะไรอะไร
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ้ my god
เบอร์หนึ่งสาม
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้โห
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ไอ้ พี่ภูมิ
ในปัตตภีนี้ เอฟ ซี ก็เคารพกูอยู่นะเรื่องกินเหล้า พวกมึงยังมีความเคารพอยู่เลย
มึงดูไว้
มึงถ่ายทำไมวะเนี่ย
ได้ได้เสมอ
พี่ยูใส่ยางของฝา
ติดปะล่ะ ติดปะล่ะ
อาล่ะ
นี่เกินสองฝานะครับ
อ่าลองครับ
โอ้โห
พี่ก็กินให้กู
อ่า ชอบชอบชอบ
หมดแก้วไปเลย
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะหวานเจี๊ยบ
แสบหลี แสบหลี
ครับ
เอาเอาจริงเอาเอาจริงผมเป็นคนภาคกลาง
ว่าวอีสานแล้ว แต่ว่าว่าวอีสานไหนบอก
ได้ได้
เออมังมวนมังมวน
มวน เขินเขาเขินเขาเขินเขา
ไม่รู้ว่ากินเก่งหรือเปล่าแต่ว่าแบบว่า เพื่อนรักเพื่อนรัก
รักเพื่อนรักเพื่อนรักนี่เพื่อนรัก
เพื่อนรักแล้ว
ใครก็ไม่รู้นะ
หน้าจอยัง
พี่โน่ค่ะโน่คูณ
เสียนหลังเสียนหลังเสียนหลัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเออ โอ้ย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  ครับ
อะไรนะ
บอกว่าขอให้พายุเข้า
อ่า